สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านโพแก้วเมี่ยงปลาเผานะครับ ร้านนี้น้ำจิ้มเขาเด็ดและปลาเขาสดอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยนะ
Okay.
และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ปลาอะไรที่ขายดีอะครับพี่
ตอนนี้ที่ขายดีที่สุดคือปลานิลปลานิลไม่มีความความว่าคาวของเรารับรองความสะอาดแล้วก็รสชาติจะหวาน ปลาที่เนื้อหวานที่สุดคือสู้ปลานิลไม่ได้ทับทิมแค่มันอย่างเดียวนะครับแต่ว่าปลาปลานิลเนี่ยเนื้อมันจะหวาน แล้วน้ำน้ำที่อยู่ในเนื้อเนี่ย คือเซตด้านหลังของมันจะหวานมากนะครับ เนี่ยพวกนี้ เดี๋ยวคุณไปทานดูคุณก็รู้ นั่นแหละ
อันนี้ปลานิลเท่าไหร่ครับ แล้วติมร้อยหกค่ะปลานิลร้อย แล้วก็
เนี่ยเห็นไหมอันนี้น้ำหวานของมันจะอยู่ อ่าอันนี้ จะอร่อยมาก อร่อยกว่าปลาทับทิมอีกแค่มันอย่างเดียวแต่สู้ปลานิลไม่ได้
กลิ่นหอมเลยครับ
ความคาวความคาวอะไรไม่มีรับรองได้เพราะปลาของเราสะอาด บางที่นะที่ว่าลูกค้าเขาโดนเนี่ยหนึ่งเขาเลี้ยงไก่หมูไว้ข้างบนข้างล่างเป็นปลานิล ทีนี้ของเราเนี่ยเราซื้อที่แปปลาเราทำประกันค้ำประกันไว้ไม่มีคำว่าคาว นั่นแหละลูกค้าบางคนกินทับทิมแล้วทับทิมหมดมากินปลานิลวันหลังปลาทับทิมไม่เอาแล้ว
อ้าวถ้างั้นหนูสั่งทับทิมไปหนูเปลี่ยนเป็นปลานิลได้ไหมเนี่ยเปลี่ยนได้ไหม
ได้
อ้าวถ้างั้น
เพราะของเราไม่พออยู่ทับทิม
โอ้
เพราะว่ามันเหลือแค่สองตัวไงงั้นหนูขอเปลี่ยนเป็นปลานิล
เปลี่ยนได้ ได้ได้ได้ ดีให้น้อง ครับผม
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ลองไปทานดู นะ
ขอบคุณนะคะ
เราไซส์ไซส์หนึ่งเขาอยู่ไซส์ละโลแต่เหมือนปลาทับทิมนี่ตัวหนึ่งโลสาม
อ๋อต่างกัน
โลสามขีด อันนี้ไซส์ละโล แต่ว่าปลาทับทิมนี้คือทับทิมเนี่ยเขาเลี้ยงกระชังเขาไม่ได้เลี้ยงบ่อดิน แต่ว่าปลานิลนี่คือเลี้ยงบ่อดิน นะครับที่ราคามันสูงแตกต่างกันอย่างนี้แต่ว่าสู้ให้อร่อยเนี่ยสู้ปลานิลไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าปลานิลกระชังนี้ไม่อร่อยอีกนะมันอยู่ที่น้ำน้ำวิ่ง ถ้าน้ำเดินเนี่ยโอเคปลามันจะมัน ของเรามีทั้งหมดแปดสาขา นะครับที่นี่สาขาที่สามนะครับแต่ว่าเฉพาะน้ำจิ้มสูตรน้ำจิ้มเมื่อก่อนผมทำเสร็จแล้วมีคนเอาเลียนแบบไปแต่ณวันนี้ผมทำสูตรใหม่ประมาณสัก ปีกว่าแล้วไม่มีใครที่เลียนแบบน้ำจิ้มผมของผมได้นะครับรสเด็ดมาก พริกก็สดๆนะครับ นั่นแหละ แถมราคาสูงพริกเราขายวันหนึ่งก็ตกประมาณหกร้อยบาทต่อวันเฉพาะลูกค้าที่ซื้อน้ำจิ้มไปกินกับกุ้งมั่งกินกับอาหารทะเลแล้วแต่เขาเขาจะแวะซื้อกัน นะครับ
รบกวนพี่ฝากร้านหน่อยครับ
อ๋อร้านผมอยู่เรียบคลองสอง อยู่ใกล้กับตลาดนายใหญ่เลย เราจะเปิด เฉพาะเวลาบ่ายโมงรับของได้ นะหมดประมาณสองทุ่ม แล้วก็วันหยุดนี้หยุดวันพฤหัสอย่างเดียวเรามีอาหารทะเลด้วยมีหอย มีหมึก นะแล้วก็มีปลาปลานิลปลาทับทิมปลาช่อน นะครับปลาของเราสดๆทุกวันไม่มีความว่าเหลือตอนนี้ ห้าโมงครึ่งห้าโมงครึ่งตอนนี้ปลายังเหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวแล้ววันหนึ่งเราขายตกประมาณ เมื่อก่อน ก่อนโควิดประมาณเดือนเมษาเราขายวันหนึ่งสามร้อยกว่าตัวแต่ตอนนี้ยอดตกเหลืออยู่สองร้อยแปดสิบหรือสองร้อยห้าสิบต่อวัน นะครับ หอยก็เหมือนกันสดๆมาจากทะเลเลยรับรอง ความอร่อย รสชาติไม่ต้องถามนะครับ น้ำจิ้มก็สูตรเด็ด ไม่มีใครเหมือนที่นี่นะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
แล้วผมก็ได้มาแล้วนะครับผมซื้อปลาทับทิมนะครับพี่ก็แถมปลานิลให้นะครับให้ลองไปชิมดูนะพี่ก็บอกปลานิลที่นี่เด็ดครับเพื่อนๆไม่คาวนะครับและน้ำจิ้มที่นี่อร่อยมากเลยนะครับ